อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนาย FC พี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับและก็ช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นแล้วก็ Good Morning ทักทายกันก่อนรอบ9โมงวันนี้ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงเกมอื่นย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงเกมอื่นแต่ไม่ได้แตก 100% นะก็เลือกเอาตามที่ชอบนะ ถ้าไม่มีในนี้ก็ย้ายค่ายไปเล่นค่ายอื่นบ้างนะอ่ะประมาณนี้นะครับนะดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปเล่นนะเมื่อกี้พี่คิงไปกล่าวทักทายกันแล้ว นี่แค่นี้แหละ <laughs> Morning ยามเช้านะ วันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะรู้สึกว่านอนกันใช่ไหมนะ น่าจะยังไม่ตรงไม่ตื่นกันบ้างแต่เมื่อคืนก็เห็นเล่นกันดึกเนี่ยเห็นไหม แต่เท่าที่เห็นเมื่อวานโอ้โหมาจองหนึ่งแตกดีมากนี่ดู นะพี่คิงอยากลองรอบเช้าดูสักหน่อยเนี่ยนะไม่รู้จะเล่นอะไรพอดีเช้านี้ มีคนขอมาเห็นบอกว่าค่ายแพ็กเมติกพี่คิงยังไม่เข้าไปดูเลยนะเห็นบอกว่ามี Wild West Go Mega Way อะไรมาสักอย่างภาคใหม่ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกน่าจะมาสักพักแล้วแหละนะแต่เราไม่ได้เล่นแค่นั้นเอง มีคนถามว่ามันต่างกับภาคเก่ายังไงตอบตรงๆไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวกูไปลองให้นะครับนะบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้ก็จะมีการแจ้งเกมจริงๆแจ้งไปต้นคลิปลงดูคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะครับนะเพื่อนๆก็จะแคปมาลงมาแบบนี้นะคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์ก็ได้หรือว่าดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับอ่ะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มมาดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับอ่ะมา200 test กันก่อนเช้านี้ มาดูกันว่าเป็นยังไง มาจองหนึ่งนี่ไม่มาอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้ง
东园一点红。
รู้สึกว่าเข้าฟรียากเย็นเหลือเกินมาจองช่วงหลังพี่คิงมาไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่เหมือนกันนะ เกมลูกรักของเรารู้สึกว่าตายทุกเกมเลยอาทิตย์แปะอาทิตย์จองโอ้ย2ตัว เกมใหม่เมื่อกี้พูดถึงไวเวทโกอยู่ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอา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 ลูกเอาอย่าค้างเอามา เอ้ยอย่าค้างเอา โอ้โหลงยากลงเย็นดู มาโอ้โหเบ็ดสองเข้าฟรี เอาเว้ย โอ้นี่มาไวเว้ย ให้มันจ่ายด้วยนะ ยังไง ไอ้สวยวายตั้งดอกนี้มีช่อง4รอ50ได้อยู่ มีโอ้โห คอมโบไปไหนหมด โอ้แมงวาย3ช่องอย่างงามโอ้น่าจะได้5ขีดช่อง3นะ เอ้ยไม่เอาสิโอ้โหอย่าว่าทิ้งเยอะมึงคำนวณดอกเดียวเนี่ย โอ้โห ไงฟรีมาก่อนเอาฟรีมาชดเชยกูก่อน เอา free spin มาชดเชยกูก่อนมา โอ้มึงจะว่าวทิ้งอะไรขนาดนั้น ฟับฟับมาฟับมาฟับมาไม่มาโอ้โห โอ้โหยังไม่ได้อยู่ว่ากบทองเต็มขนาดนั้นนะ สองช่องมี1 2มาโอ้ยยังไง scatter รอ2ตัวตกไม่ตกตกไม่ตกตกมา ตกมา เย็ดพ่อม มาอย่างอลัง จบแบบ100โอ้ย100 เดียว โอ้แม่คำนวณ2ดอก โอ้12หมุนคำนวณ2ดอกจริงๆแม่งแล้วลายสวยด้วย โอ้แต่พอขึ้นคูณนะคูณ6แล้วไม่คำนวณเลย มา โอ้เข้า bet 2แม่งเอ้ยเสียดายนะน่าจะเป็นสัก bet 3 bet 4อย่างเงี้ยได้จ่ายแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเข้า bet ต่ำๆแม่งโอ้เสียดายโอกาสที่จะเข้าซ้ำยากพี่คิงว่ามาเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะบอกก่อน
二条。
แต่มาก็ดี มา คำนวณหน่อยพี่ โอ้โห โอเคพอเปิดโบแล้วดูดี กูกำลังจะชมเลย อะไรอ่ะ ขัดหูขัดตาไปหมดโอ้ย เอาหน่อย
五条。
เช้าเช้าขอแบบ happy ending ขอร้องมีช่องแม่งมาช่อง2ไม่มีเลย แม่งเอ้ย โอ้
五条。
combo ไม่มีเลยเนาะวันนี้เรารู้สึกว่าด้านนอกก็ไม่มี combo ด้านในก็ไม่มี combo เลยอ่ะ ง่ายกระโดด bet ก็ยับอยู่ เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ ยังไง โอ้คำนวณน้อยจัดวันนี้ อ่ะ
五条。
เขียวรอ เหลี่ยมรอโอ้โห11 บาทเอง ยังไงได้ ไม่ไหลให้เราเลยเว้ยเอาจริงวันนี้ไม่ค่อยไหลเลยนะ combo น้อยจัดน้อยมากๆโอ้นี่ช็อต combo แตกนอกไม่มีเลยนะวันนี้เอาจริงๆ เกิน40-50เนี่ยไม่โผล่มาเลย เอาหน่อย5 กลม
东园一点红。
2 กลม3 1โอ้
五条。
ยังไงมีวาย2ช่องคำนวณไหมไม่คำนวณโอ้ย จะมาทำไม มา2วายมีช่อง3รอมา มีเขียวเขียว1ไม่ได้นะโอ้โห2กลมเบากริปอีก มาทั้งทีจ่าย20โอ้นี่เยอะสุดแล้วนะ20เนี่ย เอาหน่อยพี่เอาหน่อย อย่าต้องให้ อย่าต้องให้ขึ้น bet 10นะบอกก่อนอุ้ย60มาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย5 ขีดรออยู่น่ะไอ้ได้ มีอะไรโอ้โห นิดนึงก็ไม่ได้ ให้ได้อยู่ได้อยู่ดอกนี้780อยู่
东园一点红。
อ่ะ เริ่มเห็นคำนวณมาบ้างแล้ว
东园
มี2กลมช่อง3รอ มีอะไรบ้างโอ้โหแม่งไม่พาช่อง3มาด้วย โอ้แต่เข้าฟรียากขึ้นเยอะเลยนะ
二条。
เนี่ยโอกาสได้เข้าลุ้น free spin มีแค่รอบเดียวจริงๆนะเมื่อกี้นะไม่มาเลยนะ2ตัว2ตัวก็ไม่มาเลยนะ เข้าช็อตแรกแบบยึกยักยักไปแล้วก็เงียบเลยดู scatter ไม่มาเลยเนี่ย2ตัวก็ไม่มีเลย โอ้
二条。
มาจองช่วงนี้ก็เพี้ยนๆอยู่พี่คิงว่า
二条。
มี2กลมได้อยู่ มีช่อง1ได้อยู่มี โอ้ย
东园一点红。
มันแตกกระจุ๋มกระจิ๋มขนาดนี้ bet 6กันนะ โอ้โห ผมแม่งอยู่200ที่นานมาก ยังไงอีกสักตัวหล่นไม่ลงมาอีกสักตัวมา2ตัวโอ้โหไม่เหลือช่องให้ลุ้นเลย ตอนนี้ต้องพึ่ง bet 10แล้วพี่คิงว่า มาลูก ฝากความหวังไว้กับ bet ฝากความหวังไว้กับ bet 10ลูกรักของเราก่อน มาไม่มา มาไม่มา
东园一点红。
มาไม่มา อย่านิ่งขอร้อง อย่านิ่ง bet 10ก็ดูดกูร้อยเองแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยน่าจะมาผิดวันเอ้ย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 มาไหมมาไหมมาเถอะมาเถอะนานๆมาทีลงมาอย่าเลยขอร้องเลี้ยวไม่เลี้ยวกลับมา ไม่มา โอ้แม่งเลย โอ้แล้ววันนี้มัน โอ้นี่หน่วงๆนะ โอ้แม่งนี่รอบเช้าเนี่ย โอ้
八
โอ้ย
五条。
โอ้
二条。
โอ้นี่กระโดดเบ็ดก็ไม่รอด ทำทุกหนทางแล้วโอ้ยไม่ให้อีก
二条。
วาย ยังไงโอ้โห
东园一点红。
อย่าต้องให้กูขึ้นเบ็ด20นะ อย่าต้องให้โมโหนะบอกก่อน ยังไงได้เขียวรอลูก180มาอุ้ยดอกนี้เยอะ อุ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ดู โอ้หลังคาถ้ามานะมึงเอ้ยได้สักหน่อยสักนิด โอ้ scatter ไม่ให้เราลุ้นเลยอ่ะลงมา2ตัวแม่งไม่เหลือช่องให้กูลุ้นเลยเนี่ย โอ้โห โหเงียบจริงเงียบจัง เอาหน่อยคำนวณมา อะไรจะเงียบขนาดนั้นล่ะพี่
东园一点红。
ไม่คิดจะคำนวณให้ผมบ้างเหรอ มา มึงเจอกูไอ้จอง มึงเจอกูไอ้จองมึงต้องเจอของจริง มา มึงเจอเบ็ด20แตก 13,000 สาธุ สาธุไปก่อนเลยถ้าแตก 13,000 นี่กูวิ่งไม่ฉลองนะบอกก่อน โอ้โหแม่งกระโดดเบ็ดก็ไม่มีคำนวณเลยโอ้เป็นเศร้า โอเค เห็นอนาคตล่ำไร ล่ำไรเอ้ยสองเอ้ยหลังคา มาห้าเอ้ยแดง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 เต็มกระดานดอกนี้ปา ก โอ้ โอ้ยกูยังได้ ยังมีบุญโอ้วาสนายังมี โอ้โห เอ้ย
东园一点红。
ยังไงลงไม่ลงลงมาอ้า โอ้แตกนอกเป็น20มา800แล้วเข้าฟรีเป็น10ต่อ ต้องเอาแล้วแหละ โอ้โห ว่ะ วาย2ช่องผาง100อุ้ยได้อยู่ โอเคดอกแรกมา101แล้ว เอาเว้ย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  เอาหน่อยแดง โอ้โหแม่ง20มึงคำนวณดีๆเขาร้อง มาไว้ อะไรก็ได้ช่อง2คำนวณไปก่อนให้กูลุ้น scatter ก็ไม่ได้ อีกสักนิดได้ไหมพี่ อย่าว่าวอย่าว่าวขอร้องเลยโอ้มึงก็ว่าวเก่งเหลือเกินช่วงนี้ เอ้ย
二条。
เอาหน่อยโอ้โห8หมุนแม่งจ่ายเพิ่มมา8 บาทพ่อมึงเอ้ย2 บาทเอง เฮ้ย โอ้โหเบ็ด10จ่าย200พ่อมึง โอ้ทุเรศทุลัง
五条。
โอ้แม่งแตกนอกมันได้800มึงเข้า free spin มึงจ่าย200ได้ยังไงโอ้
二条。
แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่งหลังคา3ไม่ มึงให้กูตอนนี้ก็ได้ โอ้ไม่ให้กูเลยวันนี้
全中。
โอ้จ่ายยากจ่ายเย็น จ่ายบ้าจ่ายบอโอ้โห ดู เหมือนเราจะต้องพอแหละพี่ชิงว่ากูว่านะ โอ้โห มา โอเค มาติเป็นเอกฉันท์เลิก เอ้ยเข้าฟรี2รอบ ไม่จ่ายเลยสักรอบหนึ่ง จ่ายเบามาก โอ้แม่งแตกนอกแบบ20แม่งยังจ่ายดีกว่าเมื่อกี้โอ้โหวันนี้มาจองพี่คิงว่าข้างในแม่งค่อนข้างจะเกลือเลยนะ โอเคไม่ต่อแล้วโอ้โหยอมเก็บกำไรไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะเดี๋ยวเราไปรีวิวเกมใหม่ด้วยพอดีนะครับนะโอ้โหเซ็ง นะเข้าฟรีแบบ10น่าจะได้เยอะกว่านี้พี่คิงว่าโอ้โหเสียดายของนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบๆเมื่อกูห่างกันสักพักบาย